วันนี้เป็นวันหลวงมีตาความเจริญธรรมสิบสิบคำ สามัคคี พวกเรานี้รักษาศีล ศีลธรรมของพระเจ้า ยกใจก้าวท่าไว้เสีย น ทำเพื่อ รักษาศีลให้มันสิ้นกิเลสมาร ศีลนี้ถ้าไผมี รักษาดีจะหอมกาย หอมกายและหอมกายหอมไปได้ทางเนี่ยลม หอมไป ถึงชั้นพรหมหอมอุดมทั่วโลกา เสียนนี้หอมไปทั่ว หอมที่ตัว ตลอดกาย ถ้านานเราทั้งหลายรักษาไว้ให้ดีเธอ เจ็ดคำวันสิน้อยอย่าดังพอยเสพสุรา เจ็ดคำถึงสิบห้าไปวัดวาสร้างกุศล สิบห้าคำอย่ามองมน ใจสะอาด สิบห้า อย่าประมาทอย่าขาดอย่าจงเว้น จงเว้นให้ไกลไกล ตั้งใจมา คำถึงสิบห้า ไปวัดวา แม่เอ๋ย ทำบุญไว้ตั้งเคยพ่อแม่เอ๋ยอย่าได้ขาด ตากบาตและยากน้ำ ที่คำศาสิมา ศรัทธาคือความเข้มเหมือนดังเจือ รักษาความเข้ม ขอให้เต็มสันดาน ทำทำ ทานอย่าดังพอ ยเจ็บเล็บพาสมน้อยไว้ละคอยเมื่อยามตาย ก่อนนอนให้กราบไหว้ ทำจิตใจ ให้สุขเถิดก่อนนอนให้กราบไหว้ ทำจิตใจ ให้สุขเถิด ข้าขอกราบนมัสการขอกราบลาพระอาจารย์กับทั้งพระประธานองค์ศักดิ์สิทธิ์ หากว่าข้าผิดพลาดไป ขอโทษโปรดอโหสิภัย กรรมอย่าได้ติดตาม ข้ามเขตยวาลาเยตเข้ามาในเขตอาราม ทุกทุกคนหวังจะทำความงาม หวังกุศลติดตามสร้างคุณงามกันทุกคน เบื้องต้นได้คารวะบูชา ด้วยธูปเทียนและมาลา ต่อพระรัตนตรัย ขอศีลจากพระคุณท่านไป แต่ละข้อใดๆขอให้ได้สมดังใจปอง ฟังเทศน์ฟังธรรมบุญจงนำคุ้มครองบุญกุศลขอจงเป็นสะพานทองรองรับข้าน้อยเทิน ข้าแต่ พระสงฆ์ผู้เจริญปวงข้าทั้งหลายจะขอลา ขอก้มกราบวันทา ก็พื้นคืนบ้านตนภารกิจอยู่ทางบ้านนั้นมากมี ขอกราบอัญชุลี ให้พระสงฆ์จงเจริญ